ครับ สวัสดีครับนะครับ มาดูสภาพก่อนและหลังเปลี่ยนน้ำนะครับ โอ้ยดูน้ำก่อนนะครับ ทำไมน้ำมันสกปรกแบบนี้นะครับ นี่นะครับทำเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวันทุกครั้งนะครับ ในการ ตอนเช้านะครับ ดูว่าแอบทำอะไรเฮ้ยลูกพี่ ออกไปก่อนออกไปก่อนยังไงนะ <laughs> อยู่กี่ตัวโอ้ยเนาะนะครับ อันนี้คือธรรมชาติของกบนะครับ กบก็ชอบอยู่ที่ ลับตาเนาะแอบแอบอยู่นะครับ มาดูนะครับว่าการให้อาหารนะครับ หลังจากการเปลี่ยนน้ำแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ผมมาแล้วนะครับอ่ะนะครับ การเปลี่ยนน้ำก็ไม่ ต้องมีพิธีรีตองอะไรนะครับ น้ำไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตั้งใจที่จะไม่ให้น้ำเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะ เปลืองน้ำเปล่าๆเนาะเลี้ยงกบไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะครับ แต่ว่าการรักษาความสะอาดในการเปลี่ยนน้ำอันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ น้ำที่ใช้ก็จะเป็นนะครับน้ำบาดาลน้ำสะอาดนี่แหละนะครับ ว่าทุกครั้งที่เรา ล้างนะครับล้างบ่อเหมือนกับล้างทำความสะอาดเข้าไปด้วยแหละนะครับ พอเริ่มที่จะ เปลี่ยนน้ำแล้วก็ มีการขยับโอ้ยอันนี้ทำไมนะครับ ดูจาก สีน้ำก่อนนะครับว่า น้ำที่เขาแช่ทุกวันนะ วันเดียวเนี่ยนะครับ มีทั้ง เขาเรียกว่าเป็นลอกคราบนะครับ ในระหว่างที่เปลี่ยนน้ำไปด้วยนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับว่า กบที่เราเลี้ยงนะครับ ตาสีเป็นยังไงนะครับ ตาขาวไหมนะครับ มีความ สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกบตัวผู้นะครับ เพราะว่า กบตัวผู้เนี่ย ลำตัวจะยาวนะครับ จะไม่เหมือนกับกบตัวเมีย อันนี้เป็นกบตัวเมียนะครับ หัวเขียวนะผมชอบเรียกเขานะครับ ว่ากบหัวเขียวนะครับ น้ำก็เริ่มจะสะอาดแล้วนะครับ เขาจะรู้เนี่ยนะครับว่า ต่อไปถ้าน้ำสะอาดแล้ว เขาจะได้กินอาหารนะครับ กินอาหารกินเหยื่อแล้วนะครับ อันนี้ผม จะไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ จะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็ตัวใหญ่นะครับ การเปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ทำไม่เยอะนะครับทำไม่เยอะ ถ้าทำเยอะมันต้องใช้พื้นที่เยอะกว่านี้นะครับ